สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเก้าคนนี้มาร่วมงานกับ SiamCenter
สนุกมาก
สนุกยังไงฮะ
ทำสายไหม
หวาน
หวาน
หวานวันวาเลนไทน์ ฮะ
ของนู้นเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับมีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย
ครับ
พี่เงินเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ฝึก skill การพันสายไหมไม่เคยทำเลยทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยทำเลยผมว่าผมเป็นคนที่ทำสวยที่สุดในโลกแล้วอ่ะ
ในโลกด้วยเหรอ
ถามทุกคนได้
แล้วทำไมถึงสติ๊กเกอร์เต็มไปหมดเลยพี่
อันนี้คือผู้ชนะ
ผู้ชนะที่ทำไม่สวยที่สุด
ในแง่ดีอยู่อย่าพูดสิ
หลักฐานมันอยู่ในโลกโซเชียลอะเนอะ
อ๋อโอเคงั้นก็ตามนั้นแหละครับ
เป็นไงแต่ว่าวันนี้แฟนๆเยอะมากเลยนะ
ครับ
แบบตื่นเต้นไหมแบบตอนที่เราลงมาแบบมันมีแฟนๆจากทุกที่ทุกทางเลย
จริงวันนี้เยอะมากจริงๆคือมีตั้งแต่เรียกว่าชั้น G ชั้น2อ่ะคือ GM 1 2 มีหมดเลยนะครับ คือมีทุกชั้นเลยขอบคุณแฟนๆทุกคนมากที่ติดตามมาคอย support พวกเราทั้ง 10 คนนะครับผมก็ เยอะมากๆมีทั้งข้างข้างหลังข้างนอกห้างแล้วตอนนี้มีไป
รออยู่ตรงนู้นแล้วใช่
คือมีเยอะมาก
ตอนที่เดิน
ใช่มีข้างๆด้วยมีขึ้น
ผมคิดว่าวันนี้มันจะเต็มยิ่งกว่าขนาดไหน
ไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
เขามาสร้างประวัติศาสตร์ร้านค้าไปแล้วรอบนึง
จริงเหรอ
เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าเต็มแล้ว
คนเยอะมาก
ไม่กี่วันที่แล้วนี่เอง
ชีเสิร์ฟชีจึง
แล้วยังไงเราจะมาเสิร์ฟเราจะมาจึ้งไหมพี่แม็ก
ก็อะไรนะครับ
เราจะมาเสิร์ฟไหมวันนี้เขาเสิร์ฟไปแล้วเราจะเสิร์ฟไหม
เสิร์ฟแบบไหนครับเสิร์ฟอาหารเหรอครับหรือว่า พี่แม็กขึ้น
ยังไงมา
ครับ
ไหมจะเสิร์ฟไหมวันนี้
เสิร์ฟครับเสิร์ฟอะไรครับ
เสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหารเอาเสิร์ฟอาหาร
เราคู่นั้นล่ะคู่แซ่บจะเสิร์ฟไหม
นี่คู่แซ่บยังไง
แซ่บไหน
นี่คู่นี้
คู่นี้
ครับ
ใช่
จะเสิร์ฟไหมจะเสิร์ฟไหม
โอ๊ตจะเสิร์ฟป่ะ
เสิร์ฟครับเสิร์ฟอยู่ครับ
วันนี้เสิร์ฟเป็นอะไรดีคะ
สเต็กไหม
วันนี้เสิร์ฟเป็นทำไม
มาเวมนุษย์กล้ามเนื้อ
นั่นแหละครับต้องรอดูครับเพราะว่าผมรับรองว่า จะพยายามเสิร์ฟไปได้มากที่สุด ตามความเหมาะสมแล้วกัน
แล้วคู่นั้นล่ะยังไง พายกอล์ฟ
นี่
เสิร์ฟ
เสิร์ฟตลอดอยู่แล้ว แล้วคนสวยที่มาคนเดียวล่ะคะวันนี้จะเสิร์ฟยังไงล่ะ
เสิร์ฟเดี่ยวไปก่อนครับวันนี้
เสิร์ฟเดี่ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาอยู่ในใจ
อยู่ใน
เป็นโอมากาเซ่
เขาอยู่ในใจแล้วเขารู้อย่างวันนี้เกงสั้นมากเลยนะ
จริงเราก็ต้องมีจุดขายบ้างอะไรบ้าง
ข้างบนนี่ปิดมิดชิดแต่ข้างล่างนี่มันเปิดสุดๆไปเลย
เปิดบ้างอะไรบ้าง
กางเกงยาวกว่าเสื้อนิดนึงนะ
ขาจริง
อันนี้ก็เสิร์ฟครับ เสิร์ฟเหมือนกัน
อะไร
อะไรอ่ะ
เสิร์ฟอะไรแม่
เสิร์ฟอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
เสิร์ฟสเต็ก
อีกไม่กี่วันจะ fan meet ละ spoil หน่อยซิ spoil โชว์คู่หน่อยสิ
อุ้ยนี่พร้อมกันมาก
ไป
เขาเคย spoil ไปแล้วว่าเขาจะเป็นเอเรียลโผล่มาจากใต้เวที
เฮ้ย
ใครนะพี่เอิร์ธเหรอ
ตอนไหนนะแม่
พี่เอิร์ธพูดตอนไหนเหรอ
พูดไปเรื่อย ตอนนั้น
ใช่เขาบอกเขาจะเป็นเอเรียลโผล่มาใต้เวที
อ๋อเหรอ
ให้ ปอนเป็นเซบาสเตียน
จริงเหรอ
จะเป็นอะไร
ที่ซ้อมด้วยกันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่
ปอนเป็น Under the Sea ของบาสเป็นไงโหนสลิง
โหนสลิง
อันไหนพูดได้ไหมนะยังไง
ก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆให้ละกัน
อะไรนะ
เล็กๆน้อยๆครับเล็กๆน้อย
น้อยๆมันจะหวานมันจะขมมันจะอะไร
ๆมันจะหวานมากๆเลยครับพี่
เหมือนแบบ
หวานแบบไหนหวานแบบไหน
หวานแบบกาแฟร้อยอะไรอะ
กาแฟร้อยเลยเหรอก็ต้องมีขมที่อย่างนั้น
สนุกครับสนุกไปโชว์สนุกละกัน
กาแฟ
ไปของพี่เบียร์บ้างครับ
แล้วคู่พี่เงินราคาพี่เงินกับโอ๊ต
ผมว่าผมคิดว่าน่าจะ เจอความไม่
เอาละ
มันจะเจอสิ่งที่แบบไม่คาดคิดอ่ะพี่ เพราะว่าพวกเราซ้อมกันอย่างน้อยมากไม่ใช่ซ้อมมาอย่างเต็มที่
ไม่ได้
ครับผม
ซ้อมไม่อย่างน้อยมาก
ยังไงก็คุณมันมีสิ่งที่แบบว่าคาดไม่ถึงแน่นอนครับเกิดขึ้นในโชว์นี้
คาดไม่ถึงครับ
อ่ะแล้วพี่ว่าต้นหลิวล่ะ
ครับขี่คอมาเลยครับขี่คอมาเลย
เขาข่มเขาเลยเหรอ
ใช่ก็ซ้อมยกขี่ขึ้นคออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงอะไรคุณจะเอาบีเวอร์ขี่
บีเวอร์ขี่คอ
ใช่
ขี่คอ
แล้วก็รอบไปวิ่งรอบไป
ใช่
ทำไม
อ่ะแล้วเมื่อกี้มาแล้วคะโชว์อะไรที่ไม่ใช่โชว์ตลกนะ
ไม่ใช่โชว์อะไรนะครับ
ไม่ใช่โชว์ตลก
ไม่มีตลกแน่นอนอยู่แล้วครับ
เราจริงเราจริง
ซีเรียสเท่
เราจริงมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่เป็นเวเท่
จริงจังแค่ใน IG ค่ะที่อื่นอีกเรื่องหนึ่ง
IG ไม่มี
จริงจังแบบไหน
IG ไม่มี IG ไม่รู้จีปอม
จีปอม
จีโป
จริงจังแบบไหนแม็กจะจริงจังแบบไหน
คือเอาจริงๆมันมีหลายอย่างมากเลยที่มันเกิดขึ้นในโชว์นี้นะครับเอาจริงๆคือเราซ้อมกันเยอะมาก คือไม่คิดว่าจะซ้อมเยอะขนาดนี้คือซ้อมกันทุกวันนะครับตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวจริงๆบาสจะต้องตามเก็บ
บาสก็ต้องตามเก็บ
เพราะว่าเขา
พี่บาสบินบ่อย
งานเยอะงานเยอะ
เยอะนะครับผมเราจะต้องมาตามเก็บนะครับแต่เชื่อได้เลยว่าครบแน่นอนครบรถ
เงินยังไงพี่ว่า
เงินเต้นสะบัดเลย
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นพี่เงินเต้นเลย
ใช่
ตะลึงอ่ะ
คือเลิศ
คือ
ตะลึงอ่ะ
บวบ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 เลยป่ะพี่เอิร์ธ
ฮะพี่แม็กกี้ อึ้งบาสอึ้งเหมือนกันตอนนี้
ตอนนี้อึ้งแล้ว
มาจะมาจะเป็น way ไหน เราจะมา way ไหน
น่าจะเป็นโอเปอร์แอปอะไร ก็เป็น way ไหนเหรอ อยากให้รอติดตามดูมากกว่า เดี๋ยว spoil ไปเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้น
แต่ว่ามันมีหลาย ๆ คนนะเรียกร้องอยากให้แบบพี่โจฮันกลับมาหน่อย ช่วยเรียกเขากลับมาได้ไหมคะพี่แม็ก
ได้ครับ เดี๋ยวลดก่อน 5 โล
อะไรนะ
ลดน้ำหนักก่อน5 โล
ลดน้ำหนักก่อน
ไม่หมายถึงว่าเราสามารถเป็นพี่โจฮันให้แฟนๆได้ไหม
ในงานใช่ไหมครับ
ช่วยคลายออกมาได้ไหม
อาจจะได้แวะเวียนหาเจอโจฮันครับ
อาจจะมีบ้าง
อาจจะมีเจอบ้าง
เงินมันจะไม่มีโอกาสเห็นหรอมันได้
มีครับ มีแน่นอนครับ เพราะว่าผมรู้จักโจฮันมานานครับ ผมเชื่อว่าโจฮันจะปรากฏตัว
เพราะว่าเราก็ขอเงินเขาตลอด อะเนอะจากในเรื่อง
แน่นอน ครับผมก็ประมาณนั้นแหละครับ เราเรียกมาแล้วฮะ เดียวไปแล้ว
แล้วอย่างเงี้ยใน fan meet มันจะมีการ spoil pilot ของภาค2หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาปะ
หมายถึงว่าในงานใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้
มี pilot แล้วเหรอ
ถ่าย pilot ไปแล้วหรือเปล่า
ตอนนี้เพิ่งถ่ายไปนะยัง
คือถ้าเกิดถ่ายไปอ่ะ
เมื่อวันก่อน
ถ่ายไปแล้วเหรอ
เอาถ่ายไปแล้ว
เอ้า
ถ่ายไปแล้วเหรอ
อันนี้บอกได้แล้วเหรอ
ไม่ก็ขอลงกันไปแล้ว
พี่นิวลง
ลงไปแล้วโอเคครับถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงก็ได้เห็นแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะไปเปิดวันที่2หรือเปล่า
ก็จะเป็นวันนั้นวันเดียวแหละเนาะ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะมีน้ำตาเขาบอกเราจะเป็นยังไง
เป็นตาต้นฟ้าใต้ฝุ่นอยู่แล้วต้อง
โอ้ย
แล้วของเราเป็นยังไง
ของผมมาแนวแบบแนวไหนฮะ
แนวแบบ comedy ครับ เราจะเป็นแนวแบบว่าตลกตลกครับผม แล้วก็แบบเพนพีหน่อยๆครับ ใช่เป็น feel นั้น
แล้วไทเกอร์เดินหนาวคะ
ไทเกอร์เดือนหนาวไม่ตลกเลยครับ ไม่ตลกเลยใน pilot ตอนนี้ถ่ายมาแล้วมันแบบว่า
เครียด
เป็นเครียด
เจ็บจี๊ด
แม่
เป็นเวที
แล้วเราภาคพิเศษเหรอคะมีอะไรให้ดูไหม
ต้องรอลุ้นครับอ๋อนี่ก็ยังลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ใช่เพราะว่าเห็นนักเขียนกำลังเขียนอยู่อย่างเข้มข้น
ใช่
ใช่เพราะว่าเขาแก้ 3 4 5 6 7 8 9 รอบแล้ว
ถูก
เหมือนกับว่า
แก้ตรงไหนอะ
คือเขาทำให้มันเวอร์วังอลังการเรื่อยๆ
ให้มันจึ้งที่สุด
จึ้งแน่นอน
แน่นอน
พี่เอิร์ธมีอะไรอยาก spoil ไหมเหมือนอยาก spoil นะ
อ๋อเดี๋ยวหนูรอดู
มีแน่นอน
มีแน่
spoil
เพราะว่า
เอ้ยบอกเลย spoil
เหมือนที่ได้ถ่ายมาก่อนอันนี้เขาก็ยังแบบไม่ได้ปล่อยหมดเขาเหมือนเอาไปยำรวมกันในนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้หนูเดา
ขอให้ spoil ไม่ได้เดา
มาที่คำถามที่ทุกคนอยากรู้แน่นอนเพราะว่าอันอื่นอันนี้ยังไม่เห็นอันนี้ยังไม่เห็นอันนี้ยังไม่เห็นอันนี้เห็นไปบ้างแล้ว คลิปวันวาเลนไทน์อะค่ะ ซีนนั้นๆนะ
อ๋อ
take เดียว
take เดียวครับ คือจริงๆมันมี2 cut ก็คือ 2 มุมกล้อง
สองมุมกล้อง
ใช่ครับ ก็อย่างละ
อย่างละ take
อย่างละ take ใช่ครับ
แล้วเป็นไง Happy Valentine
ก็ ตื่นตกใจมาก
ก็เป็นครั้งแรกที่เห็นเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
เห็นพร้อมทุกคนเพราะว่าพี่นิวไม่เคยเปิดฉากอ่างออกมา
เห็นพร้อมทุกคน ใช่
ใช่ คือมีแค่ pilot ก็จะเห็น
แวบเดียว
แวบเดียว2วิแต่ว่าพอวันวาเลนไทน์ปุ๊บพี่นิวปล่อย
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ไม่มีแล้วมีเท่านี้ 34 วิ
แล้วในภาคพิเศษจะมีมากกว่านี้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันถามพี่นิวครับ
ให้เป็นเรื่องของภาพพิเศษ
ไม่รู้เลยครับ
โอเคงั้นให้ทั้ง9คนฝากหน่อยฝากแฟนๆหน่อยเจอกันหน่อย
ไม่พูดพร้อมกันเลยเหรอ
พูดพร้อมกันเลยค่ะพี่เงินถ้าพี่เงินทำได้
อ่ะ
เอาให้พร้อม
5 4 3 2อ่ะบาสก่อน
ฮะ ฝาก fan meet
ฝาก fan meet ก่อน fan meet ก่อน
ฝากงาน
มาฟังอันนี้
ครับผม
ครับผม
แฟนๆไม่รู้จะไปที่ไหนก็ให้มา
โอเคครับ 5 4 3 2 ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ถ้าใครที่ วันวาเลนไทน์ไม่รู้จะไปไหนนะครับ
วาเลนไทน์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลไม่รู้จะไปเที่ยวไหน
ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะฮะ
เมื่อกี้มาพูดอะไร
วันวาเลนไทน์ หัวใจอ่ะ ไม่หัวใจอยู่
ไม่เพราะว่าเรามันรักตลอดมีความรักตลอดหรือเปล่ามันเลย
ถ้าใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็อยากจะชวนมา SiamCenter นะครับผมเพราะ
ผม
มีครบจบในที่เดียวเลยนะครับผม
ถูกต้องครับ
และทุกเทศกาลเขาก็จะจัดกิจกรรมน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับยังไงก็เชิญทุกคนนะครับ
ฝากแฟนๆหน่อยสำหรับแฟนนี้ใครไม่มีบัตรก็สตรีมมิ่งยังได้อยู่ อ่ะพี่เอิร์ธละกันน้องบาสน่าจะหลุดละ
ค่ะ
บาสน่าจะหลุดแล้ว
ด้วยกัน ก็ตอนนี้ยังมีสตรีมมิ่งออนไลน์เป็นไลฟ์นะครับ มียังเปิดอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีบางบัตรที่มุมมองอาจจะจำกัดก็ยังมีขายอยู่ได้ในราคาที่ไม่ได้ไม่สูงมาก
ใช่ All Ticket นะครับ กดได้เลย
ทางนู้นมีอะไรฝากไหมคะ
ก็ ฝาก 4EverYou Part 2กันด้วยนะครับ ก็ใกล้ที่จะ ใกล้ไหมเนาะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้แล้วกันเร็วๆนี้แล้วกัน ก็จะได้ดู something กันแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับอยากดูด้วย
ดูด้วย
โอเคค่ะ ได้ค่ะ something กันแล้ว
ครับ
ถ่ายคำกี่คำมา
เปิดค่ะ
อ่า